ถอยมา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 ห่าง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 พอห่างกูตายหมดแล้วโอ้โหนี่ถอยห่างแบบนี้เนี่ยห่างตายหมดมาเป็นของกินเรียบร้อยแล้ววันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินห่างเพียโลอร่อยอร่อยแถวนนทบุรีเอ้ยนี่พูดแล้วมันรู้สึกเหมือนเองนาไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมากินห่านพะโล้อร่อยอร่อยคุณผู้ชมคนแถวนนทบุรีเนี่ยก็บอกร้านนี้เป็นต้นตำรับเลย จะมีอะไรเด็ดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง YouTube พี่ตี๋อ้วนด้วยนะครับไปดูโฆษณาห้าวิ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์
นี่เจ้าของร้านต้องคนนี้แน่เลยสวัสดีครับเจ้าของร้าน ฮะเอาไม่ใช่เหรอ อ๋อโอ้แต่มึงโง่เฮงนี่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ แล้วเจ้าของร้านคนไหนอ่ะ อ๋อคนนี้เหรอสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
แหมเราก็ไม่ดูโง่เฮงเลยนะ
<chuckles>
เออถ้าอย่างเงี้ยใช่แล้วเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อลูกแก้วค่ะ
น้องลูกแก้วร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ห่านฮ่องเต้ค่ะ ค่ะ
แล้วคนแถวนนทบุรีก็บอกว่าร้านนี้เก่าแก่มากแล้ว
ใช่ค่ะ
รวมแล้วกี่ปีแล้วที่เปิดมา
รวมแล้ว สี่สิบแปด ปีค่ะ
สี่สิบแปดปีเลยเหรอเออเขาบอกร้านเราเนี่ยห่านเด็ดมากเลยอ่ะ
ค่ะ เป็นร้านเดียวในจังหวัดนนท์ค่ะ
แล้วก็บอกร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นยังไง
กับข้าวเรามีค่อนข้างที่จะหลากหลายค่ะ
อืม
ลูกค้าสามารถเลือกทานได้ วันนี้อาจจะทานห่านพะโล้ พรุ่งนี้อาจจะทานเป็นขาหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่เด็ดๆเลยคนมากินห่านกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห่านพะโล้ของเรามันมีความเด็ดดวงยังไงบ้าง
ห่านเนี่ยมันจะมีความฉ่ำมันในตัวค่ะ
นี่
เอกลักษณ์ของมันน่ะจะไม่มีกลิ่นสาบเลย
รับประกันว่าไม่มีกลิ่นสาบ
รับประกันค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมนะแล้วน้ำพะโล้ใช้อันเดียวขาหมูไหม
คนละตัวกันค่ะ
คนละตัวกันหมดเลยเรียกว่าไหว้เจ้านี่
ค่ะ ต้องมาที่นี่ค่ะ
สั่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีเป็ดด้วยไหม
มีค่ะ ร้านเรามีครบเลย ถ้าเกิดอย่างเทศกาลอย่างเงี้ยจะมีทั้งเป็ดทั้งห่าน ไก่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มี
ตัวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ถ้าเป็นห่าน
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
ถ้าเป็นเป็ด
ห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ขาหมูขาเท่าไหร่
หกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทกับข้าวถุงเท่าไหร่อย่างสมมติจับชาย
หกสิบบาทค่ะ
กับเพาะปลา
ห้าสิบค่ะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบว่ากันไปแล้วถ้าเกิดราดข้าวเป็นจานเท่าไหร่
ข้าวอาหารธรรมดา ร้อยสิบบาทค่ะ
อ่าแล้วก็มีสั่งเป็นจานไหม
มีค่ะ
จานเท่าไหร่ฮะเริ่มต้น
จานเล็กสามร้อยเก้าสิบค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเป็ดจานเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าค่ะ
เห็นไหมห่างกันเยอะเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนละ
ถนนนนทบุรีค่ะ ตรงข้ามกับกองสลาก
คนเมืองนนท์เขารับประกันแล้วว่าที่เนี่ยเป็นเจ้าแรก
ค่ะ
และก็เป็นห่านเจ้าเดียวที่ครองใจคนนนทบุรี
ค่ะ
สับห่างให้หน่อย
ได้ค่ะ
นะฮะส่วนผู้ชมสับสไครต์นะเดี๋ยวเขาสับห่านมาชิมกันมาดูกันครับ
ค่ะ
นี่เลยข้าวเปล่า นะฮะ ลืมบอกไปว่าร้านเนี้ยเขาดีตรงที่ว่าข้าวของเขาเนี่ยจะมีเผือกแทรกอยู่ด้วยนะครับเป็นข้าวหุงด้วยเผือกอ่าถ้าร้านอาหารดีๆเนี่ยเขาจะหุงข้าวเผือกนะคุณผู้ชมเหมือนข้าวอบเผือกอะลองมาชิมกันดูอุ้ยน้ำลายหกนี่ฮะ เนื้อห่านเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะโดนผู้ใหญ่หลอกเสมอเลยว่าอย่าไปกินมันแสลง มันปักโน่นนี่นั่นเปล่าหรอกมันอร่อยผู้ใหญ่จะเก็บไปกินเองเขาก็เลยไม่ให้เรากิน นะฮะ โอ้น้ำพะโล้ร้านนี้เข้มข้นมากเข้มข้นกว่าหลายๆร้านที่ผมไปกินมานะ นี่เลยลองกินแบบว่ายังไม่ต้องมีน้ำส้มน้ำส้มก่อนนะนี่ห่านนี้ น้ำพะโล้เขาเข้มซีอิ๊วมากคือเป็นน้ำพะโล้ที่สุดเข้มข้นบางร้านจะเป็นน้ำพะโล้บางๆอันนี้ขึ้นอยู่ความชอบนะนี่นี่เนื้อนี่ โอ้โหนี่เอามาเลยทั้งอันแล้วกัน นี่ คราวนี้เราจะ ทานกับน้ำจิ้มเขาบ้าง วันนี้ผมเน้นห่านเลย อืมนี่ ชิมกระเพาะปลาเขาบ้างเขาเอามาให้แล้วเราชิมซะหน่อย อืมกระเพาะปลาก็ดีนะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยผมตั้งใจมาชิมเนี่ยผมอยากมาชิมห่านผลสรุปก็คือว่าอร่อยนะคุณผู้ชมตัวห่านนุ่มบางคนอาจจะชอบน้ำพะโล้ที่ใสกว่านี้แต่บอกว่าถ้าอยากกินเข้มข้นอ่ะร้านนี้เลยอย่าลืมอย่าลืม กดติดตามไว้ด้วย ปะไว้ให้เขาเลยนี่เรามาแล้วนะฮะนี่เลย ลืมแวะมานะ
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์รีบช่วยกันแชร์เอ้าแชร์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  เอ้าแชร์แชร์